ครับก็ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น
เป็นหลังคาแผ่นหลังคากำลังจะลง
คลิปที่ผมจะ ทำการ ถ่ายทำในการที่อันนี้คือม้วนนะครับเนาะม้วนแผ่นหลังคาเนาะแผ่นหลังคาโดมนะครับ ครอบวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ได้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงตอนเย็นเลยนะครับเนาะมาถึงตอนเย็นประมาณ5 โมงนะ5เกือบ6 โมงนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเอาลงแล้วนะครับเนาะก็ถึงเวลาอันมืดค่ำแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องนะตัวเครื่องรีดแผ่นก็จะมาอีกรถพ่วงอีกคันหนึ่ง แล้วก็เครื่องเป็นม้วนอีก9ม้วนนะครับสำหรับม้วนแผ่นหลังคา9ม้วนนะครับม้วนละ เกือบ3 ตันนะครับ3 ตันกว่าม้วนละ3 ตัน 2นะครับ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมถ่ายคลิปใน
ใหญ่มากเครื่องรีดหลังคา
การสร้าง โดมนะครอบวิหาร พระเดชพระคุณหลวงพ่อก้านนะครับที่วัดห้วยใหญ่ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่15แล้วนะครับในการสร้างโดมครับผมหลังจากที่ถ่ายทำมาตั้งแต่คลิปเริ่มแรกจนมาถึงคลิป15นะครับ ครับวันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมได้ถ่ายทำในช่วงเย็นๆนะครับเนาะ แดดร่มลมตกแล้วนะครับเนาะถือว่าเย็นมากเลยนะครับเนาะที่ หลังจากที่สอบถามดูแล้ว รถพ่วงที่เอาเครื่องมาลงนี้รู้สึกว่าจะหลงทางนะครับเนาะก็เลย มาเย็นเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือเครนก็กำลังยก พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆลงไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านเครื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับ ของใหญ่ๆชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ตัวเครื่องนะตัวเครื่องตัวนี้ยังใหญ่มากเลยนะครับนะที่ทำการรีดแผ่นนะครับตอนนี้ก็ คนงานพนักงานก็ทำหน้าที่ ที่จะ ทำผูกมัด ที่จะยกเครื่องรีดลงนะครับยังใหญ่มากเลยนะครับเครื่องรีดเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมได้ถ่ายทำนะช่วงเย็นๆผมใช้กล้อง GoPro 8 เป็นตัวถ่ายนะครับผมไม่ได้ปรับสีไม่ได้ปรับแสงอะไรเลยนะครับเนาะก็ถ่ายแบบ ก็ต้องดูภาพเหตุการณ์ว่าถ่ายตอนเย็นๆจะเป็นลักษณะแบบไหนนะท้องฟ้าสวยงามมากครับผมเนาะ อันนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะครับเนาะที่กำลังทยอยเอาเครื่องลงนะครับเอาอุปกรณ์ ของเครื่องลงก่อนนะครับ ต้องใช้เครนยกตลอดเลยนะครับ รถมา รถพ่วงมาทั้งหมด2 คันแล้วก็รถเข็น แผ่นต่างๆอีก2คันครับผมเนาะสำหรับมาใน ทำที่เอาม้วน เขาเรียกว่าม้วน แผ่นหลังคาโดมมาครับผม ครับอันนี้ก็ กำลังทยอยเอาของลงแล้วนะครับเนาะสำหรับ หลายๆอย่างนะครับที่จะเป็นตัวประกอบในการที่จะมาทำรีดแผ่น แผ่นตัวนี้ยาวมากครับผมเนาะสำหรับแผ่นที่มันบรรทุกหรือเข็นมาไม่ได้นะมันเป็นโค้งนะครับเนาะ มันเป็นโค้งความยาวก็40เมตรนะครับเนาะความยาว40เมตร แต่ผมก็จะถ่ายทำ คลิปนี้ก็ประมาณสัก2คลิปอันนี้คลิปนี้ก็เป็นการที่ เป็นการยกเครื่องยกอุปกรณ์ลงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถ่ายทำในการรีดแผ่นนะครับเนาะทำในการรีดแผ่นสำหรับคลิปหน้านะครับ หลังจากที่ตั้งอุปกรณ์เครื่องเสร็จเรียบร้อยก็มีการรีดแผ่นครับ โดมนี้ใช้แผ่นประมาณ50แผ่นครับผมเนาะ50แผ่น 51 52แผ่นประมาณนั้นนะครับ สำหรับโดมใหญ่นะครับ แต่ละแผ่นก็ความยาวประมาณ40เมตรครับผม40เมตร เดี๋ยวค่อยชมนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยชมในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับให้แบบละเอียดละเอียด สำหรับคลิปนี้ก็มันมืดนะครับเนาะรู้สึกว่า
โอ้แน่นอนเนาะ สามารถยกได้นะ
มันเย็นแล้วนะครับอ่านการ แสงสี อาจจะไม่ชัดไม่คมครับผมเนาะ มันมืดนะครับเนาะผมก็ตัดต่อภายในโทรศัพท์ไม่ได้ใช้คอมตัดครับก็เลย ไม่ได้ปรับแสงไม่ได้ปรับอะไรเลยครับก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ ครับตอนนี้เครนกำลังยกเครื่องรีดลงแล้วนะครับเนาะ หนักมากครับเครื่องรีดตัวนี้ครับผมหนัก อย่าง นึกว่าเครนมันจะยกไม่ไหวแต่ก็ยกไหวครับผมเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่ประมาณ 20-30 ตันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับสำหรับ เครื่องรีดตัวนี้เป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับเนาะสำหรับอุปกรณ์ อันนี้ก็คือเครื่องรีดนะครับเนาะ เครื่องรีดแผ่นนะเครื่องรีดแผ่นหลังคาครับเดี๋ยวก็ผมจะถ่ายทำให้ดู นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะประมาณ2คลิป3คลิปนะครับในการ ครับอันนี้ก็คือแผ่นนะครับเนาะอันนี้แผ่นจะเป็นม้วนๆอย่างเงี้ยม้วนละ2ตันม้วนละ3ตันครับผมเนาะ3ตัน2นะครับเนาะ3ตัน200กว่ากิโลครับผม ครับอันนี้ก็คือผมก็ได้มาถ่ายทำนะครับ ช่วงเย็นๆแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เครนก็ หลังจากที่เอาเครื่องรีดลงแล้วก็เครนก็ เอาม้วนแผ่น หลังคาโดมลงนะครับทีละม้วนทีละม้วนอย่างนี้ครับผมทั้งหมดมี9ม้วนครับผม9ม้วน เอาลงครับผม ม้วนละประมาณ3ตัน3ตัน2ครับผม ก็ถือว่าหนัก มากเลยนะครับเนาะ เป็นเหล็กหนานะครับเนาะเป็นเหล็ก ไม่กันสนิมได้นะครับเหล็ก แผ่นกระเบื้องนะครับเนาะ ไม่ใช่แผ่น ไม่ใช่กระเบื้องครับเราเป็น หนามากเหมือนสังกะสีนะครับแต่หนามากครับผม จะเหมือนพี่เนียมนะครับ ครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์เหล็กต่างๆที่ยังลงไม่หมดนะครับเนาะเดี๋ยวก็พอเอา อุปกรณ์ลงหมดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะได้เอาแผ่นม้วนลงครับผมก็จะถ่ายเป็นคลิป ถ่ายจนถึง ม้วนสุดท้ายครับผมเนาะอันนี้ก็คือภาพที่ กำลังเอาม้วน โดมลงม้วนหลังคาลงนะครับเนาะเป็นม้วนๆอย่างนี้ครับผมน้องนี่ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะครับเนาะ ครับก็ต้องค่อยๆลงลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะมืดค่ำแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าตัดต่อแล้วจะแสงสว่างจะมีหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วครับเนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มพอดีนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ ดูกันไปก่อนนะครับเนาะ ให้หมดคลิปครับผม คลิปนี้ความยาวก็8นาทีครับผมเนาะ ความยาว8นาที56วินาทีเกือบ9นาทีครับผมสำหรับคลิปนี้ความยาวนะครับ ตอนนี้มืดมองไม่เห็นแล้วนะครับเนาะมืดมองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ก็ใช้ไฟฉายบางใช้ไฟสปอร์ต ส่องนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ไฟแล้วก็ถ่ายแบบ ธรรมชาติเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็จะดูตัดต่ออีกทีนึงครับ ครับอันนี้คือม้วนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะอันนี้ม้วนสุดท้ายแล้วนะม้วนที่9ทั้งหมดมี9ม้วนครับผม สำหรับม้วนแผ่นหลังคาโดมครับผม อันนี้ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมได้มาถ่ายทำประมาณทุ่มกว่าๆเลยนะครับถึงเอา ของลงหมดครับผมเนาะเดี๋ยวก็ต่อไปคลิปหน้าก็จะเป็นการรีดแผ่นแล้วนะครับเนาะเป็นการรีดแผ่น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนกลางวันครับผมเนาะอาจจะเห็นชัดมากครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาพอดีพองามครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวก็เจอกันคลิป ต่อไปที่จะเป็นการรีดเป็นออกมาเป็นแผ่นแล้วนะครับ ว่าเครื่องมันจะทำงานแบบไหนอย่างไรครับผมเนาะ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม